สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง การทำผิดกฎของ YouTube นะครับ ก็ทางช่องของเรานะครับ ได้ประสบปัญหานะครับ การทำผิดกฏ YouTube นะครับโดนปิดสร้างรายได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเข้าเดือนที่3แล้วนะครับที่เราโดนปิดสร้างรายได้ไป ข้อหนึ่งนะครับที่เราโดนนะครับ ก็คือการนำเสียงเพลง นะครับมาทำซ้ำนะครับ ก็คือ ผมรู้จักช่องอยู่ช่องหนึ่งนะครับที่ เขาทำเพลงนะครับบรรเลง ก็เลยไปขอเขามานะครับ ติดต่อขอเขาก็ให้ใช้นะครับ แต่นะครับทาง YouTube ระบบ AI ของ YouTube ไม่สนใจนะครับว่าคุณจะขอมา หรือทางเจ้าของช่องอนุญาตให้คุณใช้นะครับ เขาถือว่าเป็นการทำซ้ำนะครับเสียงเพลง ไม่ว่าจะเป็นภาพ หรือเสียงนะครับ ถ้ามี YouTube ช่องใดช่องหนึ่งทำแล้วก็เราไปขอเข้ามา ทำซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นการทำซ้ำนะครับ ก็ผิดกฎข้อที่1ไปนะครับ ข้อที่2ก็คือ ทางช่องเรา เคยทำ รีวิวหวยนะครับรีวิวหวยจากสำนักต่างๆโอ้โหเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตอนนั้นนี่โอ้โห ยอดวิวนี่ บางคลิปเนี่ยเป็นแสนวิวทีเดียวนะครับ ยอดซับ พุ่งเลย แต่ก็มี การแจ้งนะครับรายงานนะครับการ ทำรีวิวหวยทำหวยนะครับผิดกฎนะครับผิดกฎชุมชนนะครับ ถือว่าเป็นการส่งเสริมเล่นการพนันนะครับ YouTube ก็ไม่ให้นะครับ ยังมีบางช่องอยู่ยังทำอยู่นะครับ ของผมนี่ ต้องไล่ลบหมดเลยนะครับคลิป ที่เคยทำมา เสียดายยอดวิว จำเป็นนะครับต้องลบต้องทำการลบทิ้งออกให้หมดนะครับ นะ ก็ทำการลบออกหมดแล้วนะครับแก้ไขเรียบร้อย ข้อที่3ที่เราโดนก็คือการใส่แท็กวิดีโอ เยอะเกินไป และก็ไม่เกี่ยวกับคลิปนะครับ ซึ่ง ยกตัวอย่างทำคลิปเกี่ยวกับนกนะฮะ เราอาจจะใช้กับ คำที่ไม่เกี่ยวกับนกเลยนะครับ ตรงนี้ก็ผิด เหมือนกันนะครับ แต่เราทางช่องเราก็ทำการแก้ไขนะครับลบ ออก ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราผิดกฎไปทั้งหมด3ข้อ โดนปิดสร้างรายได้นะครับ และทางช่องเรานะครับก็ทำการแก้ไข ปรับปรุง นะครับจะเข้าเดือนที่3แล้วนะฮะ ยังแก้ไขไม่ได้เลยนะครับ จะพาไปดูนะครับ ไปดูที่ช่อง การสร้างรายได้นะครับ ซึ่ง มี3ขั้นตอนนะครับ ที่จะต้องแก้ไขให้เสร็จ ผมก็ยืนยันการ โปรแกรม Partner YouTube เนี่ยเป็นที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย แต่ข้อ2เนี่ยก็คือยังไม่ผ่านเลยครับ ลองแล้วลองอีก และอีกอย่างก็คือนะครับที่ผม อีกข้อหนึ่งนะครับข้อ4นะครับลืมบอกไป กฎข้อที่4ที่โดนแบนนะครับโดน ก็คือผมไป สร้างช่อง YouTube ให้กับลูกชายเพิ่มอีก1ช่องนะครับ และผมก็ทำการสมัคร AdSense อีก1 AdSense นะครับภายในคอมตัวเดียวกัน กลายเป็นว่า ผมสมัครอยู่AdSense 2 บัญชีนะครับ ในเครื่องเดียว ผมก็เลยโดนปิดสร้างรายได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ4ข้อแล้วนะครับ ผมเจอหนักเลยนะฮะ ก็ทำการแก้ไขแล้วก็ ยืนยัน ก็ยังไม่ผ่านนะครับเพราะว่า ทาง AdSense ก็แจ้งว่าเรา มี AdSense ที่โดนปิดไปแล้วนะครับ ผมก็เข้าไปแก้ไข คือ ผมทำการลบ AdSense เก่า AdSense ที่มีรายได้ผมลบทิ้งออกหมดเลย นะครับ ไม่รู้ว่าผมทำถูกทำผิดนะครับผมก็ลอง โทรแล้วก็ติดต่อช่องอื่นๆสอบถามช่องอื่นดูนะครับ เคยสอบถามที่อาจารย์เสกสรรพอดีอาจารย์เสกสรรก็คงยุ่งงานเนี่ยยัง ให้คำแนะนำได้ไม่เยอะนะครับผมก็ ไม่เข้าใจด้วยนะครับ ก็เลยแก้ไขยังไม่จบ ยังไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยจะขอ นะครับขอลองขอคำแนะนำของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เคยเจอเหตุการณ์แบบผมมา จะมีวิธีแก้ไขยังไง เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะขอคำแนะนำ ว่า จะทำการแก้ไขยังไงนะครับให้ได้ นะครับ ขอความเห็นใจนะครับจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ซึ่ง ใช้เวลานานหลายเดือนแล้วก็ยังแก้ไม่ผ่านนะครับจะเกิดก็คือข้อขั้นตอนที่2ก็ยัง มีข้อผิดพลาดนะครับ ข้อที่ขั้นตอนที่3ก็ยังผ่านไปไม่ได้นะเพราะว่าข้อ2ยังไม่ผ่าน ก็เลยอยากจะขอความเห็นใจนะครับจากเพื่อนๆ นะครับช่วย ส่งคำแนะนำนะครับ แนะแนวแนะนำวิธีแก้ไขนะครับ ให้ทางช่องได้มีการสร้างรายได้นะครับกับ YouTube นะครับกับ AdSense ผมก็เลยตอนนี้ผมก็สร้างช่องขึ้นมาใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่อง Animal Lover Channel นะครับ แต่ผมไม่ได้สมัคร AdSense นะครับผมแค่สมัครแค่ช่องใหม่ขึ้นมา จะทำเกี่ยวกับการ รีวิวไก่นะครับ คือที่บ้านเลี้ยงไก่อยู่แล้วนะครับ ก็เลย ทำการรีวิว สมุนไพร เป็นไก่สายพันธุ์ก๋อย สายพันธุ์พม่านะครับสายเยียนะครับไก่ชีนะสีขาวๆเนี่ย ก็เป็นการรีวิว ไก่ เป็นการสร้างรายได้ของเกษตรกรนะครับ ก็ ไม่ได้มีความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ ก็ ขอกำลังใจเพื่อนๆเข้าไป ให้กำลังใจกันด้วยนะครับที่ช่องใหม่ของผมนะครับจะเป็นรูปของพ่อนะครับ ชื่อช่อง Animal Lover Channel นะครับ ยังไงก็ฝากช่องของผมช่องใหม่ผมด้วยนะครับ เข้าไปพูดคุยเข้าไปให้ส่งกำลังใจกันได้นะครับ สำหรับช่องเก่าก็ ยังไงเพื่อนๆก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับ ว่าจะแก้กันยังไงเพราะว่า ก็หลายเดือนแล้วผมยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็หมดปัญญาเหมือนกันนะฮะว่า ไม่รู้จะแก้ยังไงละ ขอคำแนะนำจาก ช่องอื่นนะครับ เริ่มทำช่องใหม่มา ก็ ไปทำคลิปช่องใหม่บ้างนะครับแล้วก็ พยายามกลับมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วน ช่องที่ คอมเมนต์เป็นสแปมนะครับผมก็ทำการ approve ทำการอนุมัติให้หมดนะครับไม่ต้องกลัว นะครับไม่ว่าช่องเล็กช่องใหม่ นะครับทำการอนุมัติให้หมดนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปให้กำลังใจทั้งช่องใหม่และช่องเก่าผมด้วยนะครับแล้วก็ขอคำแนะนำวิธีการแก้ปัญหา ที่จะทำการแก้ปัญหาขั้นตอนที่2นะครับให้สำเร็จ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ